สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ นะครับผม ช่องนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยนะครับ แบบคนชอบการ์ตูนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำการ์ตูนนะครับ กีฬาที่สนุกมากเรื่องนึงนะครับ ก็คือ Blue Lock นั่นเองนะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยนะครับ ก็คือ ขังดวลแข้งนะครับผม การ์ตูนเรื่องนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่อาจารย์อิซายามะนะครับ คนวาด Attack on Titan เนี่ยครับ แนะนำให้อ่านเลยนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับ แต่ว่าพอเราได้อ่านแล้วเนี่ยครับ เราก็พบนะครับว่ามันสนุกมากจริงๆนะครับ สมกับที่อาจารย์อิซายามะนะครับ แนะนำเลยนะครับผม แล้วความสนุกของเรื่องนี้ครับ มันคือยังไงครับ ต้องบอกงี้เลยนะครับว่าถ้าเราชอบฟุตบอลนะครับ การ์ตูนเรื่องนี้ครับ มันจะมาเติมเต็มมุมมองฟุตบอลของเรานะครับผม และถ้าเราเป็นคนเตะบอลนะครับ บางทีนะครับ เราอาจจะเตะบอลเก่งขึ้นก็ได้นะครับผม แล้วถ้าเราเป็นคนอ่านทั่วไปนะครับ เราก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ครับ นอกจากความสนุกแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังให้ข้อคิดนะครับ แล้วก็มุมมองหลายอย่างมากเลยนะครับ บางทีนะครับ มันอาจทำให้เราเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยก็ได้นะครับผม ยิ่งกว่านะครับ หนังสือ how to อีกนะครับผม สอนชีวิตแบบว่าสุดๆเลยนะครับ และจุดเด่นนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้ครับ มันก็คือเรื่องของมุมมองฟุตบอลนะครับ ที่ทางผู้เขียนนะครับ เขาเสนอนะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกแปลกๆนะครับผม แต่ว่าพอเราอ่านไปนะครับ แล้วเราก็ไปดูบอลนะครับผม แล้วก็พบว่าหลายๆมุมมองนะครับ ที่เขาเสนอเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผม ส่วน เรื่องนี้ครับจะสนุกอย่างที่ผมว่าไหมนะครับ เราก็จะมา พบกับคำตอบในคลิปนี้กันเลยนะครับผม และก่อนไปฟังนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่ามีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่อยากจะมาแชร์นะครับ กับเพื่อนๆมากมายเลยนะครับผม คำเตือนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงการวิเคราะห์ส่วนบุคคลนะครับผม ดังนั้นก็อาจจะมีไม่ถูกใจบ้างนะครับ ก็อย่าได้ถือสานะครับผม เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ครับ มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ การ์ตูนเรื่อง Blue Lock นะครับ มันเกี่ยวกับโปรเจกต์นะครับ ที่ชื่อว่า Blue Lock นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยครับ มันเป็นโปรเจกต์ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างกองหน้าระดับโลกนะครับผม ตั้งโดยนะครับ ชายนะครับ ที่ชื่อว่าเอโกะนะครับ ชินปาจินั่นเองนะครับผม โดยโปรเจกต์นี้ครับ ก็จะทำการคัดเลือกนะครับ กองหน้า จากทั่วประเทศนะครับ จากทุกโรงเรียนนะครับ มารวมกันนะครับผม แล้วก็คัดเลือกคนที่เก่งที่สุดนะครับ คนที่รอดนะครับ ก็จะได้เข้าไปนะครับ อยู่ในทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม และเงื่อนไขนะครับ ในการที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะครับ ก็คือว่าใครก็ตามนะครับ ที่ตกรอบนะครับ จากโปรเจกต์นี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าอนาคตของฟุตบอลของคนคนนั้นเนี่ย ก็จะต้องพังทลายไปเลยนะครับผม ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้ารอดนะครับ ก็เป็นฮีโร่นะครับ แต่ว่าถ้าพลาดนะครับ ก็คือจบเลยนะครับชีวิตนักฟุตบอลนะครับผม แล้วที่ไปที่มานะครับของโปรเจกต์นี้นะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ มันเกิดขึ้นมาจากการที่ว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นประเทศที่ ผลิตนักบอลชั้นนำมากมายก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่เคยนะครับที่จะมีกองหน้านะครับที่เรียกได้ว่าเป็นระดับโลกเลยนะครับผม และการที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่เคยนะครับที่จะมีกองหน้าระดับโลกเนี่ยบางทีนะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้นะครับเขาเนี่ยไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับผม และความฝันของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันก็คือการที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับจะต้องเป็นแชมป์บอลโลกให้ได้นะครับผม ก็นับว่านะครับเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แต่ว่าพอผมนะครับอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ผมกลับรู้สึกนะครับว่าบางทีนะครับการ์ตูนเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับการ์ตูนเรื่องไฮคิวก็ได้นะครับ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลนะครับ ว่าต่อไปนะครับการ์ตูนเรื่องเนี้ยจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะครับของนักกีฬานะครับในภายภาคหน้านะครับ เขาอาจนะครับที่จะเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ตอนเด็กๆก็ได้นะครับผมเหมือนกับที่นักบอลนะครับ หลายๆคนที่ดังๆในตอนนี้นะครับ ก็เคยอ่านนะครับการ์ตูนสึบาสะมาก่อนเช่นกันนะครับผม หรือผู้แต่งเรื่องนี้ครับต้องเป็นคนที่ชอบนะครับ แล้วก็รักฟุตบอลมากๆแน่ๆเลยนะครับ เขานะครับถึงเสนอมุมมองแบบนี้ได้นะครับผมซึ่งบางมุมมองครับเราก็คิดไม่ถึงเลยนะครับผมแต่ว่าก็เป็นมุมมองนะครับที่น่าสนใจนะครับผม และบางทีนะครับคนเขียนเรื่องนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่รักทีมชาติญี่ปุ่นมากๆก็ได้นะครับ แล้วก็อยากให้ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ได้เป็นแชมป์โลกกับเขาสักทีจริงๆนะครับผม ซึ่งตัวละครนะครับเอโกะชินปาจิเนี่ยครับก็เหมือนกับตัวแทนนะครับของคนเขียนนั่นเองนะครับ แล้วพระเอกของเรื่องนะครับก็คือชายหนุ่มคนนี้นี่เองนะครับอิซางิโยอิจินะครับอิซางินะครับก็เป็นกองหน้านะครับของทีมธรรมดาธรรมดานะครับที่ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับผมตัวเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีฝีเท้าที่โดดเด่นอะไรนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ทักษะทางด้านร่างกายนะครับเขาไม่ได้โดดเด่นนะครับผมถึงแม้อย่างนั้นนะครับเขาก็ยังได้รับคัดเลือกนะครับเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ของ Blue Lock นะครับผมซึ่งในโปรเจกต์เนี่ยครับก็รวมกองหน้าของทั่วประเทศไว้ใช่ไหมครับแล้วกองหน้าแต่ละคนที่รวมมานะครับก็มีแต่พวกที่ทักษะสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ละคนนะครับบางคนก็มาจากทีมชั้นนำนะครับผมและรูปแบบในการแข่งของเรื่องนี้ครับก็น่าสนุกมากเลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะให้กองหน้าทั้งหมดเนี่ยครับ มีอันดับชั้นกันนะครับใครที่อยู่อันดับต่ำสุดนะครับก็จะต้องตกรอบไปนะครับผมแล้วก็จะมีการนะครับแบ่งทีมกันนะครับแล้วทีมไหนนะครับที่ได้คะแนนน้อยสุดนะครับก็จะต้องตกรอบไปนะครับแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งครับนั่นก็คือว่าต่อให้ทีมนั้นนะครับจะตกรอบแต่ว่าถ้าคนที่เป็นดาวซันโวสูงสุดของทีมนั้นนะครับจะได้เข้ารอบนะครับผมแล้วความสนุกของเรื่องนี้มันก็คือตรงนี้ครับเรานะครับจะต้องมาดูกันนะครับว่ากองหน้าเหล่านี้ครับที่มันมารวมกันนี่ครับเขาเนี่ยจะมีวิธีการเล่นกันยังไงนะครับจะรวมกันเล่นยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าแย่งกันเล่นนะครับทีมก็แพ้นะครับแต่ว่าถ้าส่งให้ แต่อีกคนนึงนะครับก็เดี๋ยวคนนั้นเป็นดาวซันโวนะครับแล้วถ้าทีมตกรอบนะครับจะทำยังไงนะครับผมแล้วก็ไปดูนะครับการแก้ปัญหาของเด็กๆเหล่านี้กันนะครับผมก็สนุกมากเลยนะครับผมแล้วเรื่องนี้ครับมันเหมือนกับว่ามัน comeback นะครับไปสู่ฟุตบอลนะครับในยุคแรกเริ่มนะครับผมซึ่งฟุตบอลในยุคแรกเริ่มเนี่ยมันคือฟุตบอลนะครับที่มีกองหน้าห้าตัวนะครับผม ซึ่งต่างจากสมัยนี้มากเลยนะครับผมในสมัยเนี่ยฟุตบอลเนี่ยก็จะมีกองหน้าแค่หนึ่งตัวนะครับหรือไม่ก็สองตัวแต่บางทีก็มีสามคนนะครับแต่ว่าก็จะเป็นกองหน้าที่เป็นกองหน้าด้านกว้างนะครับที่เล่นเหมือนปีกนะครับผมแล้วถ้าใครนะครับนึกภาพไม่ออกว่าอ้าวแล้วในเรื่องเนี่ยครับมันจะเล่นกันยังไงนะครับก็ลองนึกภาพเหมือนแต่ก่อนที่เราเตะบอลนะครับโกหนูนะครับหรือว่าบอลห้าคนนะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวนะครับต้องลองอ่านนะครับสนุกมากนะครับและความสนุกของเรื่องนี้อีกอย่างนึงนะครับมันคือการต่อสู้ในระหว่างการแข่งขันนั่นเองนะครับมันไม่ใช่แค่การกีฬาทั่วๆไปนะครับแต่มันคือการเฉือนคมซึ่งกันและกันนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับแต่ละตัวนะครับเขาก็จะมีความสามารถเฉพาะตัวนะครับต่างคนนะครับก็ต่างใช้ความสามารถนั้นนะครับมาบัฟซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าความสามารถเนี่ยก็ไม่ได้เวอร์นะครับแบบสื่อบาษานะครับผมคือการต่อสู้ของเรื่องนี้ครับมันเหมือนกับคนที่เล่นไพ่กันนะครับว่าคนแรกเนี่ยเปิดไพ่มานะครับเป็นคู่แปดนะครับแต่ปรากฏว่าอีกคนนึงนะครับเปิดมาเนี่ยกลายเป็นตองแปดนะครับผมแต่ตองแปดแล้วก็คิดว่าชนะแล้วใช่ไหมครับกลายเป็นว่ามันมีอีกคนนะครับที่แอบเก็บ straight flush ไว้นะครับผมเพียงแต่ว่านะครับไอ้รูปแบบแบบนี้ครับมันมาในการแข่งบอลนั่นเองนะครับผมแล้วแต่ละคนนะครับก็ต้องดิ้นรนนะครับที่จะต้องทำให้นะครับตัวเองยิงประตูให้ได้นะครับต่างคนนะครับต่างหลอกใช้ประโยชน์นะครับของทั้งฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ฝ่ายเดียวกันนะครับสมแล้วนะครับที่เป็นกีฬาฟุตบอลแห่งการเอาชีวิตรอดนะครับผม เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของกำแพงระดับโลกและพรสวรรค์ที่ถูกทำลายนะครับเขาก็พูดถึงว่ามันมีนักเตะมากมายนะครับที่ถูกสังคมนะครับแล้วก็สื่อนะครับเขียนเชียร์นะครับให้เขาเนี่ยเก่งนะครับผม แล้วก็พยายามนะครับที่จะผลักดันให้นักเตะเหล่านี้ครับได้ไป สู่แข้งระดับโลกนะครับผมแต่ก็ปรากฏว่านะครับพอเขาไปนะครับทั้งๆที่ยังไม่ได้พร้อมอะไรมากมายนะครับผมก็ทำให้นะครับพรสวรรค์ของเขาเนี่ยโดนทำลายนะครับเพราะว่าเจอกับกำแพงระดับโลกที่มันรู้สึกข้ามไปยากจริงๆนะครับผม แล้วผลนะครับปรากฏว่านักเตะเหล่านั้นนะครับก็ต้องกลับมาที่ประเทศนะครับแล้วก็ครับกลายเป็นนักเตะธรรมดาธรรมดานะครับผม แล้วทางสมาคมนะครับหรือว่านักข่าวนะครับก็ได้หัวข้อนะครับไปเขียนข่าวนะครับสมาคมนะครับก็ได้เอาไปพูดนะครับว่าอย่างน้อยนะครับประเทศเราก็มีนักเตะที่ได้ไปค้าแข้งในต่างแดนนะครับผมและไอ้โปรเจกต์ Blue Lock เนี่ยครับมันก็เหมือนกับ เขียนขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเติมเต็มนะครับให้นักเตะเนี่ยครับมีความพร้อมนะครับทั้งร่างกายนะครับแล้วก็จิตใจนะครับแล้วก็เรื่องของสภาวะแวดล้อมแล้วก็การปรับตัวนะครับเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นนะครับไปสู่ระดับโลกได้นะครับผมเพราะว่าในการไประดับโลกที่แท้จริงนะครับมันไม่ใช่แค่มีฝีเท้าที่ดีนะครับแล้วมันจะได้นะครับผมแต่ว่าจิตใจนะครับและหลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องพร้อมด้วยนะครับผมและอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของฟุตบอลนะครับเป็นกีฬาที่ เล่นเป็นทีมนะครับผม ที่จริงแต่ก่อนผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ครับเขาก็เสนอในมุมมองที่ว่า ใช่ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นเป็นทีม แต่ว่าด้วยความที่ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ Open Play นะครับ มันมีการปะทะกันตลอดเวลานะครับผม ดังนั้นเนี่ยแค่การทำตามหน้าที่นะครับ ทุกคนทำตามหน้าที่เนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ทีมชนะได้นะครับผม เพราะว่าอย่างหลาย ๆ กีฬานะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้านะครับหรือเก่งนะครับ ก็มักจะเป็นกีฬาที่ทุกคนเนี่ยต้องทำตามหน้าที่อย่างแข็งขันนะครับ แต่ว่ากับฟุตบอลเนี่ยมันต่างกันนะครับ ในฟุตบอลเนี่ยมันต้องการนะครับคนที่มีจิตวิญญาณนะครับ เป็นขบถนะครับ ที่พร้อมนะครับที่จะทำลายฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ที่ไม่ใช่นะครับ แค่ทำตามหน้าที่นะครับผม บางทีนะครับมันไม่ใช่ one for all นะครับ แต่บางทีนะครับมันคือ all for one นะครับผม แบบว่าความรู้สึกที่ทุกคนนะครับ รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันนี่แหละฝากชีวิตฝากลูกไว้ที่ไอ้คนนี้นี่แหละ แล้วมันจะทำประตูได้นะครับผม ซึ่งในชีวิตจริงเรานะครับ ในหลายทีมบอลก็มีทีมที่เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ที่พอมีคนที่เก่งระดับโลกมานะครับ แล้วผู้เล่นทั้งทีมนะครับ ก็กลายเป็นว่าถูกกลืนนะครับ ปรับการเล่นไปตามคนนั้นนะครับ ฝากบอลไว้ที่คนคนนั้นนะครับ โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเขานะครับรู้สึกนะครับถึงอะไรบางอย่างจากนักเตะคนนี้นี่เองนะครับผม และมุมมองนะครับที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าศูนย์หน้านะครับผม สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าศูนย์หน้าเนี่ยครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันคือคนนะครับที่จะต้องกล้านะครับที่จะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แบกรับทุกความกดดันทุกความคาดหวังนะครับ ของเพื่อนนะครับร่วมทีมนะครับ แล้วก็ของทั้งประเทศนะครับ เพราะว่านะครับต่อให้พลาดนะครับ ก็ต้องเป็นนะครับคนที่ไปต่อได้นะครับผม ซึ่งมุมมองนี่ครับเป็นมุมมองที่สุดยอดมากเลยนะครับ ผมเนี่ยก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะครับผม และมุมมองเรื่องพรสวรรค์นะครับ ของเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับผม เพราะว่าเขาเนี่ยครับพยายามจะสื่อว่าคนทุกคนนะครับ ก็มีพรสวรรค์นะครับของตัวเองนะครับผม ซึ่งพรสวรรค์เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องขัดเกลามันขึ้นมาเองนะครับผม เราเนี่ยไม่สามารถนะครับที่จะไปเลียนแบบนะครับ พรสวรรค์ของคนอื่นได้นะครับ เรามีแต่ต้องใช้พรสวรรค์ของตัวเองนะมาประยุกต์ใช้เท่านั้นนะครับผม ขัดเกลามันขึ้นมานะครับผม อันนี้เนี่ยครับผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะผมเนี่ยรู้สึกว่าบางทีเนี่ยพอเราเห็นคนอื่นดีเนี่ยครับเราก็พยายามจะเลียนแบบเขานะครับ แต่ปรากฏว่าการเลียนแบบเนี่ยพอมันไม่ใช่ตัวเรานะครับ กลายเป็นว่าตัวเรานะครับสับสนนะครับผม และในเรื่องนี้ครับมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่านะครับพลัง Blue Lock Eye นะครับผม อันนี้ผมตั้งเองนะครับผม เพราะว่าเวลาที่ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ เข้าสู่โหมดที่เรียกว่าเหมือนกับเอาจริงนะครับ มีสมาธิขั้นสูงสุดเนี่ย มันจะมีแสงสีฟ้านะครับ ออกมาที่ตานะครับผม ถ้าใครเคยดูกันดั้มนะครับ Blue Lock Eye เนี่ยครับ มันเหมือนกับคนกำลังใช้ Seed Mode นะครับ ของกันดั้มซีดนะครับผม ต่างคนนะครับ ต่างเปิด Seed Mode นะครับผม และจังหวะการเปิด Blue Lock Eye ของแต่ละคนเนี่ยครับ มันคือความสนุกแหละครับ เพราะว่านี่แหละครับ มันคือการเฉือนคมนั่นเองนะครับผม และมุมมองนะครับที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือเรื่องของว่า นักเตะระดับโลกทุกคนนะครับล้วนมีปีศาจอยู่ในตัวนะครับผมซึ่งปีศาจในตัวเนี่ยครับทำให้นักเตะเหล่านั้นนะครับโดดเด่นนะครับผมมันก็เหมือนกับว่าถ้าเรามีกองกลางระดับโลกนะครับผมแต่ว่าถ้าไม่มีกองหน้าระดับโลกเนี่ยกองกลางระดับโลกคนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะฉายแววได้นะครับลูกส่งยากๆนะครับที่ไม่มีใครตามทันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกองหน้านะครับที่มีปีศาจอยู่ในตัวนะครับกองหน้าคนนั้นนะครับจะไปอยู่ในจุดที่ลูกนั้นนะครับจะมานะครับผมและทุกคนในเรื่องนี้ครับก็จะต้องนะครับปลุกปีศาจนะครับในตัวเองขึ้นมานะครับผมแล้วก็มุมมองเรื่องคนชนะของเรื่องนี้นะครับก็น่าสนใจมากเลยนะครับผมเพราะว่า คนชนะเนี่ยครับตามปกติเนี่ย คนเรานะครับมักจะนึกถึงว่า คนชนะเนี่ยคือคนที่ชนะการแข่งขันใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับในโลกของการแข่งขันเนี่ยมันมีทั้งแพ้ชนะนะครับแล้วก็ผิดหวังนะครับเสียใจนะครับผมดังนั้นเนี่ยคนชนะที่แท้จริงนะครับมันไม่ใช่แค่ชนะในเกมนะครับแต่หมายถึงว่าแม้ครั้งนี้จะแพ้นะครับแต่คนคนนั้นเนี่ยก็ยังไปต่อได้นะครับผมแม้จะผิดหวังเสียใจมากแค่ไหนนะครับก็ไปต่อได้นะครับผมและคุณสมบัติของกองหน้านะครับที่ดีนะครับและชั้นยอดนะครับก็คือถึงแม้นะครับจะพลาดจุดโทษในบอลโลกมานะครับผมแต่เขาคนนั้นนะครับก็จะไปต่อในอาชีพค้าแข้งของเขาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมุมมองนะครับสุดยอดมากเลยนะครับเหมือนกับชีวิตจริงเรามากเลยนะครับผมแล้วสรุปนะครับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็เป็นการ์ตูนฟุตบอลนะครับที่ยิ่งกว่าฟุตบอลนะครับยิ่งกว่าหนังสือ how to สอนชีวิตนะครับถ้าเกิดนะครับมีเพื่อนคนไหนนะครับบอกว่าช่วงนี้นะครับอยากอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับบางทีนะครับผมเนี่ยอยากจะแนะนำเลยนะครับไปอ่าน Blue Lock เลยนะครับผมสุดยอดแห่งการ์ตูนสอนชีวิตเลยนะครับสอนให้เป็นนักสู้นะครับสอนให้เป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็สอนให้มีอีโก้มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็ยังสอนเรื่องการเล่นเป็นทีมด้วยนะครับผมถึงแม้นะครับการเล่นเป็นทีมในการ์ตูนเรื่องนี้ครับจะเป็นแบบแปลกๆก็เถอะนะครับแต่ว่ามันสอนจริงๆนะครับผมแล้วก็ยังมีเรื่องนะครับของมิตรภาพความผิดหวังเสียใจนะครับการเรียนรู้แล้วก็การสู้ต่อไปนะครับผมเอาล่ะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการชวนเพื่อนๆนะครับอ่านการ์ตูนเรื่อง Blue Lock นี้นั่นเองนะครับผมใครนะครับที่รู้สึกยังไงนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับมาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับแล้วถ้ามีโอกาสนะผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับไปหามาอ่านจริงๆนะครับมันสนุกมากจริงๆนะครับผมและก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีช่วงคลิปแนะนำนะครับผมถ้าใครชอบคลิปไหนนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ฟังจนจบนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ